สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครบเครื่องเรื่องเดินป่ากับบ้านมีดครูอ๋อนะครับเป็นรายการที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับงานมีดเดินป่าอุปกรณ์เดินป่าการตั้งแคมป์หรือแม้กระทั่งวิถีชีวิตของการใช้ชีวิตในป่านั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนวันนี้อาจจะมีการย้อนยุคในเรื่องเล่านิดหนึ่งอันเนื่องมาจากว่าที่วางอยู่ตรงหน้าของผมตรงนี้เนี่ยเป็นงานวัตถุมงคลทั้งสามชิ้นที่เป็นการสืบประเพณีโบราณ เป็นวิถีชีวิตความเชื่อแบบเก่าๆของคนในสมัยก่อนที่ว่ากันว่าได้นำความลี้ลับของสัตว์ต่างๆเนี่ยเอามาประกอบกันเป็นงานวัตถุมงคลซึ่งถ้าเกิดว่าในสายของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ที่สร้างแบบนี้ขึ้นมามักจะเป็นอาจารย์ฆราวาสที่ถือศีลสิบหรือแม้กระทั่งเป็นองค์ฤาษีนะที่มีการปฏิบัติตัวกิจวัตรประจำวันในป่าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าในส่วนของที่เป็นพระเครื่องหรือพระที่เป็นเกจิเนี่ยนะครับเขามักจะใช้วัสดุตามธรรมชาติซะมากกว่าเช่นเหล็กน้ำพี ปลอดกอเหล็กไหลนะเพราะเชื่อกันว่าความมงคลของเทวดาที่สถิตอยู่ในวัตถุมงคลเหล่านั้นเนี่ยพอเอามาประกอบกันผ่านพิธีกรรมเนี่ยมันจะเป็นความเป็นสิริมงคลโดยธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้ไปบิดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกด้วย นะเพราะฉะนั้นในสายพระส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ถามว่าพระที่มีการทำวัตถุมงคลแนวๆนี้มีอยู่ไหมเท่าที่ผมทราบณปัจจุบันนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อผินะสระบุรีครับที่ผลิตวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่เป็นแนวๆนี้ปลุกเสกขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ ปลุกเสกในจำนวนที่น้อยมากจะมีแค่ลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ตัวท่านเท่านั้นที่จะได้รับวัตถุมงคลประเภทนี้ไปครอบครองเพราะว่ามันจำกัดด้วยเรื่องของ วัตถุดิบที่หายาก เรื่องของการรอคอยส่วนผสมต่างๆมวลสารต่างๆมันไม่ได้ง่ายนะฮะแถมบางส่วนเนี่ยที่ผมจะพูดถึงในวันนี้คือจะมีวัตถุมงคลที่มีองค์ประกอบลักษณะคล้ายๆกับสายเขมรบางคนบอกว่าสายเขมรเป็นสายดำแล้วจะมาปลุกเสกสายขาวได้ยังไงคือวัตถุดิบความความที่แบบเป็นอาถรรพ์ลี้ลับเนี่ยในสายเขมรมีแต่พิธีการที่เอามาประกอบเนี่ยเป็นสายขาวซึ่งในส่วนที่เป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลเนี่ยเขาก็จะทำการสะกดลงไป นะลักษณะประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังดีกว่าค่อยๆไล่ไปทีละรายการนะครับผมจะเริ่มจากเล่มแรกก่อนเลยแล้วกัน ตรงนี้เป็น มีดหมอนะที่เป็นไซส์แบบขนาดมีดเหน็บไทยทั่วไปตามวิถีชีวิตเลยนะครับแต่มีการนำองค์ประกอบหลายๆส่วนเนี่ยที่เป็นอาถรรพ์ในตัวสัตว์ เอามาประกอบกันขึ้นรูปเป็นงานวัตถุมงคลแล้วทำการปลุกเสก นะโดยบริเวณที่เศียรหรือว่าด้ามจับของมีดนะครับผมจะเป็นเศียรของชะมด และบริเวณตรงฝักเนี่ยจะเป็นหนังจระเข้ แล้วก็แท้จริงแล้วเนี่ยตัวฝักเนี่ยจะเป็นไม้นะครับผมพอดูองค์ประกอบรวมๆแบบนี้หลายท่านคงสงสัยว่าเฮ้ยเอาแล้วชะมดเนี่ย จะไปเป็นมงคลได้ยังไงไม่เคยเห็นมาก่อนนะซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับกว่าผมจะมาสืบทราบเรื่องราวว่าเอ้ามีงานวัตถุมงคลประเภทเหล่านี้เนี่ยอยู่ในประเทศไทยได้ด้วยเหรอเนี่ยผมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่ในชุมชนไล่เลียงกันไปจนได้ทราบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยงานประเภทเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสายโบราณที่จะมีแค่บุคคลเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเท่านั้นที่มีความเข้าใจ ไม่ใช่ใครก็ทำได้ บริเวณเศียรของชะมดเนี่ยที่เป็นตัวแทนของชะมดก็คือในความอาถรรพ์ของชะมดเนี่ยจะเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่มีต่อมกลิ่นที่ผลิตออกมาเขาเรียกว่าชะมดเชียง ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นการดูดเพศตรงข้ามดูดความสนใจ นะคนมีเมตตา เห็นเราปั๊บเนี่ยรู้สึกอยากจะเข้ามารู้จักด้วยอยากจะเข้ามาเป็นพันธมิตรที่ดีด้วย ให้สิ่งนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นในชะมดเนี่ยจึงจะมีเรื่องเด่นเกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยมซะมากกว่า นะครับถัดมาด้ามจับที่เป็นเท้าจระเข้หลายคนบอกว่าโอ้โหอาจารย์อ๋อแล้วเอาเท้าจระเข้แบบนี้เนี่ย เขาต้องทำยังไงกับเท้าจระเข้อาจารย์ที่ปลุกเสกเนี่ยเขาต้องไปฆ่าจระเข้เลยไหมเปล่าเลยนะครับผมตอนแรกผมก็เข้าใจแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าได้ไปสืบทราบข้อมูลมาคือ วัตถุมงคลที่เป็นแบบเอาความอาถรรพ์ของสัตว์เนี่ยมาใส่ในตัววัตถุมงคลเนี่ยจระเข้ตรงนี้เนี่ยจะต้องตายตามธรรมชาติเท่านั้นถ้าหากว่ามีการเข่นฆ่าหรือว่ามีการแบบไปทำให้มันเนี่ยเสียชีวิตแล้วเอาอุปกรณ์มาเอาชิ้นส่วนมา ทำเป็นแบบนี้เนี่ยความมงคลมันจะไม่เกิดเพราะฉะนั้นต้องรอนะในงานวัตถุมงคลตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีเยอะนะครับผมซึ่งผมเองเนี่ยมีแค่สองเล่มเท่านั้น ที่เป็นด้ามแบบนี้ นะฮะเนี่ยนะที่เป็นด้ามแบบนี้มีแค่สองเล่มเท่านั้นแล้วนานมากหลายๆปีกว่าที่จะทำขึ้นมาแบบนี้ได้ นะฮะแล้วองค์ประกอบเนี่ยด้านข้างก็คือตัวไม้เอ่ยเนี่ยมีการต่ออักขระนะครับผมเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็มีนะฮะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์มีหรือแม้กระทั่งใบมีดเนี่ยที่มีการใช้เทคนิคการกัดกรดนะครับขึ้นมา นะโมพุทธายะเป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์แบบนี้ นะฮะหรืออีกฝั่งหนึ่งเป็นยันคนที่เป็นองค์ประกอบของคาถาพระเจ้าห้าพระองค์และขึ้นรูปมาใหม่ นะก็จะเป็นลักษณะทรงเหน็บไทยซึ่งยังดีนะครับว่าในยุคสมัยใหม่เนี่ยมีดของครูบาอาจารย์ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยจะไม่ได้เปิดคมนะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยนอกจากจะเป็นมีดที่เอาไว้กัน หรือว่าเอาไว้แก้เอาไว้เพื่อเป็นมหานิยมแล้วเนี่ย เขาจะเปิดคมด้วยเพื่อป้องกันโจรป่าสมัยก่อนโจรเยอะนะครับอันนี้จะเปิดคม นะแต่ปัจจุบันนี้คือครูบาอาจารย์ไม่ได้เปิดคมแล้วเพราะเกรงว่าถ้าเกิดเปิดคมไปแล้วมาโดนมือบาดมือคนที่แบบใช้เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นอาถรรพ์ติดตัวแผลมันจะเน่านั่นเองนะครับ นะเพราะฉะนั้น ตรงกลางนะครับที่มียันนะไว้ด้วยก็เรียกได้ว่าเล่มนี้เป็นมหาเสน่ห์นะฮะแบบเต็มขั้นเลยแต่ว่ามีเรื่องของการคงกระพันชาตรีมาด้วย นะปัจจุบันเนี่ยผมมีอยู่แค่สองเล่มเนาะผมปล่อยบูชาเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะสำหรับเป็นมีดเศียรชะมดนะครับถัดมาอีกรายการก็คือจะเป็น มีดที่เป็นเศียรของพยัคฆ์นะครับรอบนี้เนี่ยเป็นคงกระพันชาตรีเช่นกันนะครับในสายของมีดหมอนี้ องค์ประกอบต่างๆเนี่ยจะมีความเป็นคงกระพันซะเยอะ เสือพยัคฆ์ใจสู้ใจกล้ามีวันนะส่วน จระเข้ในหนังเหนียวนะเพราะฉะนั้นพอองค์ประกอบรวมกันเนี่ยลักษณะยันเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าแตกต่างกันที่องค์ประกอบเมื่อสักครู่ที่บอกไปเนาะ นี่แหละฮะ ถ้าคงกระพันชาตรีตามความเชื่อตามความอาถรรพ์ของสัตว์เอามาประกอบกันเป็นวัตถุมงคลแบบนี้ นะก็จะเกิดความเป็นมงคลเช่นกันนะในเสียงของเสือหรือว่าเสียงของชะมดเนี่ยนะครับผมจะมีการผสมเหล็กน้ำพีเนี่ยเข้าไปด้วย ซึ่งตัวเหล็กน้ำพีเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยส่วนผสมองค์ประกอบต่างๆเนี่ยก็จะมีสัดส่วนที่ไม่ได้เยอะมากนะครับบอกไว้ก่อน นะ ก็เล่มนี้มีให้บริการเหมือนน้อยนะอาจจะมีแค่สองเล่มเท่านั้นนะฮะเพราะว่าที่ยากสุดก็คือเท้าของจระเข้ที่ตายโดยธรรมชาติเนี่ยนะมันหายาก ถัดมาอีกเล่มหนึ่ง ที่ น้องแพรเคยขึ้นรีวิวเอาไว้จะเป็นเล่มนี้ครับ เล่มนี้เนี่ยประกอบขึ้นมาตาม หลายๆส่วนนะครับเป็นวัตถุดิบของไทยด้วยเป็นของสายเขมรต่างๆที่เขาว่ากันนะนะมันก็มีองค์ประกอบเช่นกันนะเป็นสายดำแต่พิธีการปลุกเสกเนี่ยพระคาถาที่ใช้เป็นพระคาถาสายสว่างเพราะอะไรเพราะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่นี่ นะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยถามว่าทำไมต้องตีประกับที่ตรงนี้ เอามากดนะฮะเอามากดพวกที่เป็นสายดำต่างๆนะแต่ยังคงความเข้มขลังเอาไว้ยังคงความแรงกล้าของการปลุกเสกพระคาถาเอาไว้นะในเล่มนี้เนี่ยผมปล่อยบูชาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนาะ นะครับเนี่ย พระคาถาอาจารย์เต็มเลยนะฮะอันนี้มาเล่าให้ฟังกันเฉยๆนะครับคุณผู้ชม นะ ไม่ได้เปิดคมเต็มร้อยเนาะ ด้ามจับเนี่ยก็จะเป็นเหล็กน้ำพีผสมเหมือนกันนะครับขึ้นรูปนะนะแต่ฝักก็เป็นฝักไม้นะครับ ก็จะแบบนี้นะเหมือนที่น้องแพรรีวิวก็มีหลายคนถามเข้ามาเนาะนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ยังพอมีให้อยู่บ้างนะตอนแรกก็ไม่หมดไปแล้ว นะผมไปติดต่อมาได้มาเพิ่มนะ กะว่าจะให้ได้เยอะที่สุดนะครับแต่เต็มที่ได้แค่ห้าเล่มนะก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับเนาะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เป็นเรื่องเล่าให้ฟัง ความอาถรรพ์และความลี้ลับเนี่ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านใดที่ดูแล้วอาจจะรู้สึกไม่ชอบมันไม่จริงมันอะไรงั้นก็คือแล้วแต่ความเชื่อเนาะนะที่ผมทำตรงนี้เนี่ยก็เป็นการให้ข้อมูลที่ได้เล่าสืบต่อกันมาจากชาวบ้าน ซึ่งถ้าเกิดเราผมไม่พูดต่อเนี่ยมันคงจะหายไปเพราะน้อยมากที่จะมีคนพูดถึงวัตถุมงคลเหล่านี้แต่คนที่เชื่อคนที่ศรัทธาเนี่ยนะครับผมจะรู้ว่าสิ่งบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้ววิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องแก้ไขด้วยงานวัตถุมงคลเพราะนี่คือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่สงบมากยิ่งขึ้นรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบเรื่องราวแนวนี้เดี๋ยวหามาเล่าให้ฟังใหม่นะฮะถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมีดครูอ๋อนะครับบ้านมีดครูอ๋อได้เลยโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ